เมื่อสงครามการแข่งขันร้องสู้ไฟดำเนินมาถึงการเฟ้นหาผู้ชนะประจำสัปดาห์ที่ 10
ใจ ที่เธอกับคำตอบที่มันเลวร้าย
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป
ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ลงก็เห็นตาไปนะเธอที่จากกันมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจ
ร้องเพลงเดียวกันโดยไม่มีใครรู้มาก่อนว่าจะได้ร้องท่อนไหน
ถ้าอ้อนสาวๆขอให้น้องตุลเริ่มก่อนแล้วกัน
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน
ทุกแนวเพลงคุณต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้
สุดท้ายคืออะไร
ความกดดันทั้งหมดจึงตกอยู่ที่กรรมการ
ที่ความหนักใจมาตกอยู่ที่พี่แล้วก็อย่างที่พี่เจบอกนะคะว่า
คนจะโกรธจะเกลียดพี่มากเลยตอนนี้ ลำบากใจเลยนะครับ
มันไม่ง่ายเลย
เป็นตัวคุณเองแล้วร้องออกมาให้ดีที่สุด
ชอบไหม
ปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้
และมันจะมีอยู่จริงไหม
แล้วไม่นาน
และใครจะกุมหัวใจของผู้ชมในห้องส่งได้ดีที่สุด
เป็นเพลงที่ยากมากเพราะว่าเพลงผู้ชาย
เพลงที่ฆ่าเลยยังนึกไม่ออกเลยว่าต้องร้องประมาณไหน
เสียงมันสูงมากทำได้ไม่ดีแน่ๆเลยค่ะ
และนี่คือ7นักร้องที่จะมาร้องสู้ไฟบนเวทีในสัปดาห์นี้
สวัสดีครับ เจอแล้วนี่คือร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand Presented by K-Bank นี่คือรายการแข่งขันร้องเพลง ซึ่งเราจะเฟ้นหานักร้องที่เสียงดีที่สุดครับ ร้องเก่งที่สุดแล้วก็ครบเครื่องที่สุดเลือกเป็นการเปิดสงครามบนเวทีนี้เลยดีกว่า ดวลกันทีละหนึ่งเพลง คัดออกทีละหนึ่งคน แชมป์ประจำสัปดาห์ของเราเนี่ยก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศในสัปดาห์สุดท้าย เพื่อชิงเงินรางวัลนั่นก็คือเงินสด 1 ล้านบาทจากทางวุฒิศักดิ์คอนโดริมหาดหัวหินจาก The Energy รวมไปถึง รถกระบะมิตซูบิชิไทรทันรวมมูลค่า 4,500,000 บาท สัปดาห์นี้เช่นเคย ผมเคยบอกคุณผู้ชมแล้วล่ะว่าอยากให้จับตามองเก้าอี้กรรมการของเรา ทุกๆสัปดาห์หลังจากนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงครับ วันนี้ ผมอยากจะแนะนำหนุ่มหล่อท่านหนึ่ง ที่จะมาเป็นกรรมการรับแรงกดดันจากแฟนคลับเป็นล้านๆจากคุณผู้ชมทั่วประเทศไทย เขาคนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเข้าใจ คุณทั้ง7ดี เพราะว่าการเข้ามาในวงการบันเทิงของเขาก็ผ่านเวทีการประกวดร้องเพลงเช่นกัน ทุกวันนี้เขามีผลงานเยอะแยะมากมายในวงการบันเทิงของเรา เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงที่ประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งเช่นกัน เอาล่ะคุณผู้ชม ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับกรรมการทั้งสองท่านของผม พี่ใหม่เจริญบุระ แล้วก็คุณว่านธนกิจครับ สวัสดีว่านแล้วก็สวัสดีพี่ใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ควงหนุ่มมาในฐานะกรรมการ มีอะไรจะแนะนำกรรมการของเราหน่อยไหมครับพี่ใหม่ครับ
โอ้โหความรู้จัดเต็มอยู่แล้วนะคะ แต่ใหม่ก็ไม่อยากเหงาไง เพราะว่าคุณเจก็ยังไม่มาสักที อาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้พี่แอมไปแล้วนะคะ
ครับ
อาทิตย์นี้ก็ต้องขอเชิญแบบกูรูทางด้าน easy listening นะคะ
ได้ครับ ก็ดูตื่นเต้นครับ เพราะว่ามันเป็นการร้องเพลงที่เราใกล้กันมากทั้งคนร้องแล้วก็กรรมการแล้วก็คนดูด้วย
ครับ
ตอนนี้ผมเชื่อว่าที่ยืนอยู่ 7 คนเนี่ยใจไม่อยู่ตรงนี้แล้วฮะ
มีข้อแนะนำอะไรสำหรับพวกเขาทั้ง7ไหมครับ
สั้นๆ 2 คำครับ ช่างมัน
ดี
แค่นี้เลย แล้วก็เอาให้เต็มที่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับข้อแนะนำดีๆครับจากกรรมการของเราทั้งสองท่านครับ
สู้
เอาละตอนนี้กลับเข้าสู่ช่วงการแข่งขันของเรา แล้วโจทย์ เพลงแรกในช่วงร้องสู้ไฟก็คือเพลง ระยะปลอดภัย เสน่ห์ของเพลงนี้อยู่ตรงไหนและคุณอยากจะให้ใครเป็นคนร้องก่อน
เสน่ห์ของเพลงนี้คือการบริหารการหายใจครับ แค่นั้นเองครับ เพราะว่าโมทีฟมันจะถี่มากคือคำมันจะเยอะมาก ถ้าแบ่งถูกต้องก็ร้องไม่มีอะไรเป็นเพลงง่ายมาก
ไม่ใหญ่พอไม่ใช่
คนแรกนะผมดูจากทรงแล้ว นี่ดีกว่าย้อนยุคดีคุณดำ
30 วินาทีของคุณ เริ่มครับ
อยากรู้ว่าพี่ว่านเขาหายใจตรงไหนครับ
คือถ้าหายใจผิดท่อนปุ๊บหายไปเลยค่ะ
มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เป็นชื่อเพลงเลย มันยากมากคือเนื้อมันเยอะ
ระยะปลอดภัยร้องสู้ไฟ
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร โอ้โห วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวัง
วันนี้เป็นวันดีๆมีฉันและเธอคนเดียวเท่านั้น มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เท่านั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งให้ใคร
มีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา คิดที่เอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้อย่างใจอยากได้อารมณ์อะไรจะเย็นจะร้อนจะช้าจะเร็วอย่างเธอนั้นพูดมาดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีทุกอย่าง โอ้โอ้
อยากให้มันเป็นยังไงจะยืนจะล้มจะนั่งจะนอนอย่างใดปวดเนื้อมีตัวยังไงไม่นานไม่ช้าก็คงจะไกลกันไปไม่พร้อมแค่เรื่องดีๆที่พร้อมที่จะยินดีไหม มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นมองดูที่แก้มฉัน ที่นั้นว่ามีอะไร
มือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ก็แค่ไม่อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปจะทำยังไงอยากหยุดเวลาไว้ ในวันที่มันปลอดภัย มีเธอมาเคียงข้างกาย สองเรา มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้เจ้าเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือมาแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญของเรา
พี่ว่ามาสักครู่นี้ เพลงเจ้าของเพลง original มีความรู้สึกไงบ้างครับกับผลงานของน้องเจ็ด
รู้สึกว่าพอฟัง7คนร้องแล้วต้นฉบับร้องแย่ที่สุดนะครับ
ขอบคุณครับ แม่ยังปากหวานอยู่เหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ทางเดินผมแคบลงมากเลยกับการทำหน้าที่นักร้องต่อไป
เดี๋ยวคุณจะต้องหนักใจและคู่กับพี่ใหม่ของเรานะครับเพราะว่าตอนนี้กติกาของเราก็คือใครก็ตามที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุดจะต้องยืนสู้ไฟสีแดงและเขาคนนั้นก็คือ คุณดำครับ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ นักร้องอีก2คน ที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยรองลงมา คือ คุณต้องและคุณญี่ปุ่น
ช่วงหน้า1ใน3คนนี้ใครจะเป็นคนที่กลับบ้านไป
ตอนนี้กดดันเหมือนมาประมูล 3G เลยครับ
น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่เราระบม
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก AIS ธนาคารกสิกรไทย